ร้อยวจีมุทิตาด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทรงคุณค่าเกียรติภูมิสู่หลักชัย นางดวงแก้วเจริญเชื้อ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2512 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2514 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสนามบิน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2517 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสตรีสงเคราะห์นิยมวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2520 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น พุทธศักราช 2524 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2528 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเลย อำเภอเมือง จังหวัดเลย พุทธศักราช 2546 จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2524 ดำรงตำแหน่งครู2ระดับ2 โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล จวบจนปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล รวมอายุราชการ 39 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ เหรียญจักรพรรดิมาลา ความภาคภูมิใจในการรับราชการ เป็นครูผู้สอนดีเด่นด้านคหกรรมศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช 2542 จากสำนักงานคุรุสภาอำเภอเขาสวนกวาง ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปี 2555 ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา จากคุรุสภา เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมเครื่องตกแต่งฝาผนังด้วยพืชในท้องถิ่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 48 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2539 จังหวัดนครพนม เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2556 จังหวัดนครพนม เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2557 จังหวัดสกลนคร เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2557 จังหวัดสกลนคร ดวงฤทัยผุดผ่องแผ้วงามค่า แก้วมณีจรัสล่าแก้วพิมพ์ใส เจริญคุณสั่งสมค่าสู่หลักชัย เชื้อดวงใจเกษียณวัยที่ภาคภูมิ